น้ำมันทยอยลดแล้วเนี่ย
กดถ่ายตั้งนาน แต่ไม่ได้กดถ่าย คิดว่าลุงพลดีอะ คิดว่าลุงพล คิดว่าลุงพลดีอะ
น้ำมันทยอยลดแล้วเนี่ย
กดถ่ายตั้งนาน แต่ กดถ่ายตั้งนาน แต่ไม่ได้กดถ่าย